ปิดผมขาวอย่างอ่อนโยน ต้องโลแลนเนเจอร์โค้ดผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หมดกังวลสีติดผิวหนัง ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ด
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคนจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคนจะสบาย เบา สบาย
ตอนนี้คุณมีระดับความทุกข์ในจิตใจคุณระดับไหนครับเนี่ย
ผมอยากจะเปรียบเทียบแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราคิดอะไรกับใครเนี่ย มันไม่ค่อยมีคนรู้เพราะต่างคนต่างอยู่แต่ยุคนี้ความคิดมันถูกพิมพ์ออกมาถูกนำเสนอออกมาได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ความคิดของกันและกันนะครับ แต่ทีนี้เราต้องรู้ธรรมชาตินะครับว่าโลกใบนี้ก็ เราจะให้ทุกคนคิดเหมือนเรามันก็เป็นไปไม่ได้ครับ เวลาเราจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับอย่าแลกเปลี่ยนในเชิงของอารมณ์ให้แลกเปลี่ยนในเชิงข้อมูล ในเชิงข้อเท็จจริงในเชิงสถิติแบบนี้มันโต้เถียงกันแล้วมันเกิดสติปัญญามากขึ้นได้ความรู้กันมากขึ้น คือมันต้องมีการสอนว่าเราต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยนะ ในขณะเดียวกันเวลาคนอื่นเขาเบียดเบียนเราไม่จำเป็นต้องไปรับสิ่งนั้นมาเก็บมาคิดนะครับต้องมีภูมิคุ้มกันสองมิติ ในสิ่งต่างๆที่โลกไม่ดีเนี่ยมันก็มีอยู่จริงแต่สายตาความเข้าใจของคนแต่ละคนที่มองโลกอ่ะมันไม่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วอ่ะคุณมีทางเลือกว่าคุณคิดแบบไหนชีวิตคุณจะมีความสุขอ่ะ คุณคิดแบบไหนชีวิตคุณจะมีความทุกข์ คุณก็เลือกได้
รายการคนตัวเบาวันนี้คุณพศินจะมาให้มุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับกับชีวิตพวกเราที่มีโซเชียลมีเดียเป็นเพื่อนร่วมชีวิตกันทุกคนเลยใช่ไหมครับบางคนจึงมีความทุกข์มากเพราะว่าเวลาเห็นเรื่องราวเหล่านี้แล้วมันแยกแยะไม่ออกคุณพศินจะมาบอกเราว่าความจริงนั้นเราต้องทำอย่างไรเราต้องไม่เบียดเบียนใครและเราก็ต้องไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาเบียดเบียนเราข้อมูลที่มากมายเหล่านั้นเราจะวางใจกันอย่างไรไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ
ผมพูดเป็น2มิติแล้วกัน อันแรกเลยคือมนุษย์ทุกคนมันมีหลายมุม ผมว่าที่นำเสนอในโซเชียลมีเดียหรืออะไรต่างๆบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นตัวตนอย่างนั้นจริงๆก็คงมี และหลายๆคนก็นำเสนอตัวตนของเขาแค่มุมเดียว แบบนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ การที่เราเห็นมุมใดมุมหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่เขาเป็นอันนี้เราต้องรู้ชัดเฉพาะตนอยู่แล้วเวลาที่เราไปดูอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นความผิดของผู้ที่นำเสนอด้วย เพราะมันเป็นธรรมชาติมนุษย์อยู่แล้วครับที่เราจะนำเสนอในแง่มุมที่ดีมันเป็นปกติอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วคงไม่มีใครไปนำเสนอแง่มุมที่ไม่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นความผิดของเขา แต่มันต้องเป็นสติปัญญาของเราเองที่เราจะเห็นว่าเนี้ยมันส่วนเดียวนะ ทีนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งอย่างเช่นในสมัยพุทธกาลเนี่ย คนถามพระพุทธองค์ว่าเอ๊ะจะดูได้อย่างไรว่า คนเนี้ยมีศีลที่บริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เนี่ย ท่านตอบว่าวิธีดูก็คือเราต้องอยู่ใกล้ชิดอะ การจะรู้ว่าใครดีไม่ดีแค่ไหนอย่างไร ลึกๆแล้วเขาเป็นคนยังไงครับมันต้องใช้วันเวลา แล้วต้องใช้ความใกล้ชิดใช้ความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นมัน ปฏิเสธการอยู่ใกล้ๆแล้วก็การคล้ายๆว่าเราต้องมี กิจกรรมร่วมกันต้องใช้วันเวลาร่วมกันอย่างเงี้ยมันถึงจะบอกได้ สุดท้ายแล้วเราก็จะเห็นว่ามันกลับมาสู่แพทเทิร์นที่มันเป็น basic มากๆครับ ก็คือการใช้เวลาอยู่ร่วมกันนี่แหละ อย่างชีวิตคู่อย่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจีบกันมันเป็นแบบหนึ่งถูกไหมครับเวลาแต่งงานใหม่ๆมันเป็นแบบหนึ่งอยู่กันมานานๆมันเป็นแบบหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็มาจากความใกล้ชิดระยะเหมือนกัน และในขณะเดียวกันคนคนหนึ่ง ที่เราคิดว่าเรารู้จักเขาดีแล้วครับแต่มนุษย์เราก็เปลี่ยนแปลงตลอดเหมือนกัน คือเขาเป็นแบบนี้วันนี้แต่ไม่ได้แปลว่าอีก10 ปีเขาจะเป็นแบบนี้เพราะมนุษย์ทุกคนเปลี่ยนแปลงไปตามวันเวลา ตัวเราเองเรามีหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปจากวันในอดีตนะครับไอ้ตรงนี้มันก็เลย เป็นเหตุผลถ้าเราจะคิดโยงต่อกันอีกนะครับเวลาที่เราเชื่ออะไรบางอย่างมากๆเนี่ยเราไม่ควรจะมั่นใจตัวเองเกินไป เพราะบางทีเนี่ยเราบางคนเคยเขียนสมุดบันทึกเคยเห็นไหมครับ
อืม
เวลาเราย้อนกลับไปอ่านความคิดเราในวันเก่าๆเนี่ย บางทีเราก็อายตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไอ้เนี่ยเป็นเหตุที่ทุกคนก็ต้องฟังรับฟังผู้อื่นแล้ว ก็ เหมือนกับว่าการจะรู้จักใครก็มันก็ต้องใช้เวลาหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงโลกจะพัฒนาไปไกลแค่ไหนครับ แต่พอเรามาคบหากันจริงๆอ่ะเราก็ต้องใช้วิธีที่มันกลับไปเป็นอนาล็อกอ่ะ คือการพูดคุยสื่อสาร การสัมผัสการได้ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ดีอ่ะ เราไม่สามารถที่จะอ่านข้อความกันไปมาแล้วก็รู้จักคนคนนั้นได้เลยมันก็อาจจะเป็นแค่มุมหนึ่งของเขา
จู่ๆก็ถูกด่าทัวร์ลง
การดูแลตัวเองเวลาที่โดนผลกระทบเชิงลบจากโซเชียลมีเดียนะครับ
ผมเล่าอย่างนี้เรื่องเล่าของอาจารย์มั่นเนี่ยอาจารย์มั่นท่านเคย สอนสมาธิแล้วก็มีลูกศิษย์ท่านอยู่คนหนึ่งก็มาฝึกสมาธิวิปัสสนากับท่าน แล้วอาจารย์มั่นท่านก็ลูกศิษย์คนนี้ก็เป็นพระบวชใหม่แล้วอาจารย์มั่นท่านก็มีญาณหยั่งรู้วาระจิตอันนี้คือเล่าให้ฟังสนุกๆนะครับหยั่งรู้ว่าลูกศิษย์คนนี้เขา เหมือนกับว่านั่งคิดแบ่งสมบัติ ของครอบครัวกันอยู่ว่าจะมาบวช แล้วพอรุ่งเช้าอาจารย์มั่นก็เลยบอกว่าเนี่ยคุณมาบวชแล้วทำไมคุณยังคิดเรื่องครอบครัวอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ย ตอนหลังลูกศิษย์คนนี้ก็เลยกลัวก็เลยไม่กลับมาที่วัดนี้อีกเลยอันนี้เป็นเรื่องเล่าให้ฟังสนุกๆนะครับ ทีเนี้ยผมอยากจะเปรียบเทียบแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราคิดอะไรกับใครเนี่ย มันไม่ค่อยมีคนรู้เพราะต่างคนต่างอยู่ถูกไหมครับแต่ยุคนี้ความคิดมันถูกพิมพ์ออกมาถูกนำเสนอออกมาได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ความคิดของกันและกันนะครับ แต่ทีนี้เราต้องรู้ธรรมชาตินะครับว่าโลกใบนี้ก็ เราจะให้ทุกคนคิดเหมือนเรามันก็เป็นไปไม่ได้ครับคือผมคิดว่าเราไปห้ามโลกใบนี้ลำบาก ปัญหาคือตัวเราอะว่าเราจะไปรับสื่อแบบไหนเข้ามาในชีวิตเราไอ้ตรงนี้เราพอจะ control ได้ แต่ถ้าเราไปห้ามคนอื่นไม่ให้เขาพิมพ์ไม่ให้เขาพูดเนี่ยมันคงเป็นไปได้ลำบากครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่ตัวเองอะใช่ครับเลือกให้ดีเลือกให้ดีแล้วในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าทำสิ่งนั้นซะเองการโต้เถียงเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้ในมนุษย์ทุกคนมนุษย์ทุกคนมีความคิดที่แตกต่างได้เพราะจริงๆแล้วโลกเราพัฒนาเนี่ยจากความที่มนุษย์คิดไม่เหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าเราต้องคล้ายๆกับว่าเวลาเรา จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับอย่าแลกเปลี่ยนในเชิงของอารมณ์ ให้แลกเปลี่ยนในเชิงข้อมูล ในเชิงข้อเท็จจริงในเชิงสถิติแบบเนี้ยมันจะทำให้การโต้เถียงเนี่ยมันโต้เถียงกันแล้วมันเกิดสติปัญญามากขึ้นได้ความรู้กันมากขึ้น ไม่ได้มีแต่ความโมโหไม่ได้มีแต่ความ คล้ายๆว่าเกลียดกันอย่างนี้ครับ
แล้วในกรณีที่แบบบางคนโดนบูลลี่อย่างเงี้ยค่ะ จะมีวิธีการรับมือยังไงคะ
อันแรกผมว่าตอนนี้สังคมไอ้เรื่องบูลลี่เนี่ยผมว่าสังคมเป็นไปในทิศทางที่ดี ก็คือเรามีการรณรงค์กันความเชื่อของคนเนี่ยก็คือ ไม่ไปคล้ายๆกับว่ามี ไม่ได้เป็นสิ่งที่สังคมยอมรับอะในขณะที่ในยุคก่อนเนี่ยอย่างเช่นในห้องเรียนห้องหนึ่งก็จะมีเพื่อนถูกบูลลี่ใช่ไหมครับเรื่องรูปร่างเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ในยุคสมัยนี้ก็คนก็แอนตี้สิ่งเหล่านี้กันมากขึ้นอันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ถึงยังไงก็ตามแต่คือโลกมันมาคู่กันนะครับ เราจะกำจัดไปหมดจากโลกมันคงเป็นไปไม่ได้ตัวเราเองก็ต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับต้องไม่เก็บคำพูดผู้อื่นมาคิด ให้มันมีความทุกข์ทางใจตัวเราต้องมีภูมิคุ้มกันของเราเอง ต้องมีความเข้าใจว่าการคำชมคำด่าการติเตียนการไม่ชอบการล้ออะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอไม่ได้บอกว่ามันดีนะครับ มันก็ไม่ได้ดีแต่ว่าเราจะกำจัดให้หมดไปจากโลกคงเป็นไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันตัวเราก็อย่าไปทำสิ่งนี้กับคนอื่น ผมว่าพวกนี้ต้อง
แล้ว แล้วก็ส่งผล
ถ้าจะให้ดีต้องปลูกฝังแต่เด็กๆครับ ต้องหนึ่งต้องบอกเขาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำการบูลลี่หรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ควรไปทำกับคนอื่น แต่สองต้องให้เขาเรียนรู้ด้วยว่าสิ่งนี้ มันเกิดขึ้นได้แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปรับสิ่งนี้มาไว้ที่ตัวเรา คือมันต้องมีการสอนว่าเราต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยนะ ในขณะเดียวกันเวลาคนอื่นเขาเบียดเบียนเราไม่จำเป็นต้องไปรับสิ่งนั้นมาเป็น มาเก็บมาคิดนะครับต้องมีภูมิคุ้มกันสองมิติอ่ะ แต่จะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะสอนแค่มิติเดียวว่าเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะอย่าไปทำกับใคร แต่เราไม่ได้สอนอีกส่วนนึงก็คือเวลาใครทำกับเราอ่ะเราอย่าไปเราข้ามมันไปอ่ะ เราเป็นตัวตัวเองเรามั่นใจในตัวเองเราอย่าไปเก็บสิ่งเหล่านี้มาคิดนะครับ มันต้องเป็นการหล่อหลอมมาในลักษณะนั้น เพราะสุดท้ายแล้วอะครับถ้าเราเป็นคนที่อ่อนแอมากเกินไป
อืม
เรารับสิ่งพวกนี้ไม่ได้เลยครับแล้วคำถามก็คือมันจะมีโลกใบไหนที่มันไม่มีเรื่องพวกนี้
อืม
คำตอบก็คือมันไม่มีถูกไหมครับคือไม่ได้บอกว่าโลกทำแบบนี้แล้วโลกมันดีนะแต่เราต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถที่จะหาโลกใบที่มันไม่มีการพูดอะไรที่มันไม่ดีต่อกันเลยอย่างเงี้ยมันคงไม่มีโลกใบนั้นนะเพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนเนี่ยนอกจากมีหน้าที่ทำโลกให้มันดีขึ้น โดยที่เราไม่ไป ทำในสิ่งที่ไม่ดีซะเอง แต่เราต้องมีหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วย เพราะยังไงเราก็ต้องอยู่ในโลกที่มันมีความหลากหลาย ในขณะเดียวกันผมคิดว่า ตัวเราเองให้เราบริสุทธิ์ขาวสะอาด 100% เราก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะบางทีมันอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่มันไปกระทบคนอื่นเราก็ไม่สามารถที่จะ พูดอะไรให้มันบริสุทธิ์ได้ 100% น่ะโดยที่ไม่เบียดเบียนใครเลยแล้วก็ทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าบางจังหวะเราเป็นผู้ถูกกระทำ เท่านั้นเองแล้วสิ่งที่เราถูกกระทำมันก็ส่งผลกับเรา
คือคนอยากเปลี่ยนคนอื่นแต่ไม่ยอมที่จะอดทนตัวเองที่จะเปลี่ยนตัวเองถูกไหมคะ
มันคือพูดง่ายๆก็คือคุณอันนี้เรามองภาพใหญ่นะครับคุณอยากมีชีวิตที่ดี ชีวิตที่มันมีความสุขสิ่งที่เราแสดงออกไปสุดท้ายมันจะวนกลับมาหาตัวเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุขคุณก็ต้องส่งแต่สิ่งที่มันดีๆออกไปครับมันอาจจะดูว่าไม่ดีในตอนนี้แต่เชื่อเถอะว่าสุดท้ายแล้ว มันจะนำไปสู่ สิ่งที่ดี สมมติว่าเขาคนนี้หลอกคุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยเขายังหลอกฉันได้ฉันหลอกเขาบ้าง สุดท้ายภาพรวมของคุณก็จะนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันแต่คุณอาจจะรู้สึกดีในตอนที่ทำอยู่อันเนี้ยแต่ภาพใหญ่มันก็จะไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตเรามันจะมีคล้ายๆกับว่า มันมีบททดสอบชีวิตอยู่เสมอ ซึ่งคนที่ข้ามบททดสอบไปได้เขาก็จะได้รับผลลัพธ์ องค์รวมของชีวิต
อืม
อันนี้มันถึงต้องมีการให้อภัยการเมตตาการรับฟัง การที่คิดใจเขาใจเราอะไรพวกนี้แล้วก็ในคนแต่ละคนน่ะ คุณต้องยอมรับว่า มันมีความรู้สึกมีความเมตตากรุณาที่มันไม่เท่ากัน คนที่มีจิตใจหนักแน่นมากกว่าก็ต้องเรียนรู้ที่จะเมตตาคนที่มีจิตใจหนักแน่นน้อยกว่านึกออกไหมครับ
อืม
คนที่ใจเย็นมากกว่าก็ต้องเรียนรู้ที่จะเมตตาคนที่ขี้โมโห อย่างเงี้ยคนที่ใจกว้างมากกว่าก็ต้องเรียนรู้ที่จะเมตตาคนที่ใจแคบแล้วก็ค่อยๆให้เขาเกิดการพัฒนาขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราจะเอาว่าทุกอย่างต้องเท่ากัน มันก็จะไม่มีวันที่องค์รวมมันจะดีได้ถ้าทุกอย่างต้องเท่ากันนะ
อืม
บางอย่างคนอื่นเขาก็ต้อง รอจนเราเข้มแข็งขึ้นอีกนิดนึง อันนี้เราอาจจะยังทำไม่ได้ดีคนอื่นเขาต้องรอเราเหมือนกัน ในบางเรื่องที่เราทำได้ดีเราก็ต้องรอเขาเหมือนกัน มันเหมือนในบ้านน่ะ ในบ้านเนี่ยความสามารถในการหาเงินไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราบอกว่าทุกคนต้องออกเท่ากัน มันก็จะยุติธรรมแบบหนึ่ง ไม่ได้บอกว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับมันก็ยุติธรรมแบบหนึ่ง แต่ถ้าบอกว่าทุกคนในบ้านมันความสามารถไม่เท่ากันงั้นฉันความสามารถมาก งั้นฉันออกก่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนออกเท่ากันแล้วคนที่ความสามารถในบ้านน้อย บอกว่าเนี่ยคุณมีความสามารถมากกว่าคุณหาเงินได้มากกว่าคุณต้องออกมากกว่าสิ มันจะดูเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวนึกออกไหมครับ จริงๆแล้วคนที่หาเงินได้มากกว่าในบ้านควรจะพูดเอง คำนี้เขาควรจะพูดเองว่าฉันหาเงินได้เยอะกว่างั้นฉันออกเยอะกว่าแล้วกันเธอน้อยกว่าแต่มันจะกลายเป็นเรื่องเห็นแก่ตัวทันที
อืม
ถ้าคนหาน้อยกว่า มาพูด
อืม
ให้คนที่หาได้มากกว่าออกเท่ากันถูกไหมครับเช่นเดียวกันคนที่
อืม
ใจเย็น กับคนใจร้อนคนใจเย็นไปตัดสินคนใจร้อนว่าทำไมแค่นี้เธอไม่อดทนมันจะกลายเป็นความชั่วร้ายทันทีอ่ะ นึกออกไหมครับ เพราะเรากำลังพูดแล้วเขากลายเป็นคนที่มันผิดอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเราแบบใจเย็นหน่อยว่าเขามาจากพื้นฐานแบบนี้นะเขาทำได้แบบเนี้ยแสดงว่าเขาดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยคือแต่ละคนมันต้องให้เวลา คนอื่นนะครับเพราะเราเกิดมาหนักเบาไม่เท่ากัน
อืม
ความสามารถเราก็ไม่เท่ากัน หน้าตาเราก็ไม่เหมือนกัน ความรู้เราก็ไม่เท่ากันสติปัญญาเราก็ไม่เท่ากันเราฉลาดบางเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง นิสัยบางเรื่องเราดีบางเรื่องเราก็ไม่ดีพวกนี้ครับมันก็เลยต้องอลุ่มอล่วย
อืม
ถ้าเรามองว่าเขาทำเราก่อนแล้วงั้นเราทำเขามั่งอันนี้คือระบบที่มันเท่ากัน
อื
ถ้าเราเกิดมาหน้าตาเหมือนกันสติปัญญาเท่ากันเราใช้ระบบนี้ได้
อืม
แต่นี่มันไม่ได้เกิดมาอย่างนั้น
แต่บางทีคนส่วนใหญ่มักจะเลือกจำสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าสิ่งที่ดีไง
มันก็เป็นตัวสะท้อนความสุขความทุกข์แต่ละคนนะครับถ้าเราอยากมีความสุขเราต้องจำสิ่งที่ดีแล้วพยายามลืมเรื่องที่มันไม่ดีแต่ลืมนี่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง เข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีตลอดไปลืมหมายถึงเก็บมาเป็นบทเรียนสอนตัวเอง ไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นแต่ไม่ได้จำฝังใจ กับเรื่องที่มันไม่ดี ธรรมชาติมนุษย์นะครับถ้าเราจำแต่สิ่งที่ดีแนวโน้มที่จะมีความสุขเรามันจะเยอะกว่าอยู่แล้ว ถ้าเราจำสิ่งที่มันไม่ดีอย่างเดียวครับชีวิตมันก็หม่นหมอง มันพูดได้หลายมิติครับ คือ ในสิ่งต่างๆที่โลกไม่ดีเนี่ยมันก็มีอยู่จริงถูกไหมครับ แต่สายตาความเข้าใจของคนแต่ละคนที่มองโลกอ่ะมันไม่เหมือนกัน
อืม
มันเหมือนสมมุติเราอยู่บ้านหลังนี้แล้วมันร้อนหลังคามันไม่ค่อยดีเลยฉนวนมันไม่ค่อยดีมันก็ร้อนจริงอ่ะ
อืม
แต่คนที่อยู่ในบ้านนี่มันทุกข์ก็ไม่เท่ากัน
อืม
ทุกข์ไม่เท่ากันเนื่องจากอะไรระบบร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากัน มุมมองที่มองว่าบ้านหลังนี้มันร้อนก็ไม่เท่ากันถูกไหมครับมองบางคนมองว่ามีปัญหามากแต่บางคนก็มองเข้าใจธรรมชาติของมัน เพราะฉะนั้นคนมองโลกยังไงมันเงื่อนไขอะไรมันเยอะมากครับ
อืม
เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณมีทางเลือกว่าคุณคิดแบบไหนชีวิตคุณจะมีความสุขอ่ะ
อืม
คุณคิดแบบไหนชีวิตคุณจะมีความทุกข์ คุณก็เลือกได้ถ้าคุณคิดไปในทางสว่าง ชีวิตที่มีความสุขมันก็หาได้ไม่ยาก แต่ถ้าคิดไปในทางมืดอย่างนั้นนะครับ ชีวิตที่มีความสุขมันก็จะหายาก เช่นคนนี้เขาเบียดเบียนเรา และเรื่องราวมันจบไปแล้ว มันก็มีวิธีคิดได้หลายอย่างเช่นเรื่องมันจบไปแล้วโอเค งั้นเราก็ข้ามมันไปไม่ต้องคิดถึงเขาอีก หรือเรื่องมันจบไปแล้วอีกคนนึงทำความเข้าใจว่าตอนนั้นเขาคงไม่ได้ตั้งใจเขาคงถูกบีบคั้นอะไรบางอย่าง ก็ให้อภัยเขาขอให้เขามีชีวิตที่ดีนี่ก็เป็นคนอีกแบบหนึ่ง
อืม
หรือคนอีกแบบหนึ่งเรื่องมันจบไปแล้วก็จำฝังใจ ว่าคนนี้เป็นคนชั่วร้ายมาคดโกงมาเบียดเบียนฉันเนี่ยมันก็อยู่ที่ทางเลือกของคนแต่ละคนนะครับ ซึ่ง3คนนี้ใครมีความสุขมากกว่ากันระหว่างคนที่แบบเรื่องมันจบมาแล้วแล้วก็ เก็บมาคิดทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจอีกคนนึงทำความเข้าใจไม่พอยังให้อภัยด้วยแล้วก็อวยพรเข้าไปด้วยในขณะที่อีกคนนึงเรื่องจบไปแล้วก็คือจำแล้วก็ยังเกลียด มันเส้นทางแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละคนก็เลือกได้ว่าจะรู้สึกอะไรกับโลก รู้สึกอะไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่คุณพศินมาแจกแจงให้เราเห็นสุดท้ายแล้วตัวเราเองต้องตั้งหลักตั้งสติให้ดีข้อมูลที่ไหลเข้ามาเราต้องพิจารณาให้ชัดว่าข้อมูลทั้งโลกนี้เนี่ยเรื่องดีไม่ดีมันมีอยู่แล้วเรื่องไม่ดีบางคนมีมุมมองแบบหนึ่งบางคนมีมุมมองแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเถียงกันให้ชนะ ไม่เกิดประโยชน์ใดๆเลยครับเวลาที่เราแลกเปลี่ยนกันเราต้องแยกแยะให้ได้อย่าเอาอารมณ์มานำเราต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั่นจึงทำให้เราเกิดปัญญาที่จะพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างมีประโยชน์กับชีวิตแต่ไม่อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเจอเรื่องนั้นเดี๋ยวเจอเรื่องนี้ก็เก็บมาสุมอยู่ในใจแล้วก็ทุกข์ระทมและที่ผมประทับใจที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าบอกเลยใช่ไหมครับในสมัยพุทธกาลว่าเราจะรู้ว่าใครเป็นอย่างไรนะมันต้องมาใกล้ชิดกันอย่ารีบตัดสินกันเห็นบนโซเชียลว่าคนนู้นเลวคนนู้นดีใครจะมีศีลอย่างไรเนี่ยต้องมาใกล้ชิดกันต้องกลับคืนสู่ระบบอนาล็อกก่อนเราถึงจะรู้ความเป็นจริงนั้นการบูลลี่เราต้องรณรงค์กันเราต้องยับยั้งกันไม่เบียดเบียนกันแต่มันยังมีอยู่ครับเพราะนินทาก็จะเป็นอะไรที่คู่โลกใบนี้เป็นโลกธรรมอยู่เพราะฉะนั้นวางใจให้ดีเวลาแลกเปลี่ยนกันระวังอารมณ์ดูที่เรื่องข้อมูลและเหตุผลและเมื่อแลกเปลี่ยนสิ่งใดในโซเชียลในสื่อต่างๆก็เพื่อให้เราประเทืองปัญญาอย่าไปตกหลุมไปเบียดเบียนคนอื่นหรือปล่อยให้เขามาเบียดเบียนตัวเรากันนะครับ รายการคนตัวเบาวันนี้ขอขอบคุณคุณพศินมากเลยครับที่ทำให้เราได้ท่องโซเชียลแบบไม่ต้องแบกทุกข์แล้วก็เกิดปัญญาขอบคุณ Lowland Nature Code ครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับต้นๆของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติครับกับแชมพูปิดผมขาว Lowland Nature Code มีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยส่งไปต่างประเทศด้วยนะและแน่นอนครับคุณผู้ชมทุกคนที่กำลังรับชมอยู่คุณคือคนสำคัญที่สุดที่รายการอยากจะขอบคุณมากที่สุดเลยครับเราจะมาเรียนรู้กันเนาะเพื่อจะเข้าใจความจริงและมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับและพบกับผมอำนาจทัศนียกุลได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
คนตัวเบา เบา สบาย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย เบา สบาย เบา สบาย เบา
ปิดผมขาวอย่างอ่อนโยน ต้อง Lolane Nature Code ผ่านการทดสอบการระคายเคืองจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง หมดกังวลสีติดผิวหนัง ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาว Lolane Nature Code